ดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้ว สรุป เรามาผิดยอด เดี๋ยวตามเพื่อนวินกับเพื่อนผมไป อีกยอดหนึ่ง คนละเนินกันครับ แต่ก็สวยทุกเนินนะ หาโฮมสเตย์ก่อน ตื่นตี 3 ไม่ไหว
นี่ไงน้องม้า
น้องม้ามีมาด้วย
น้องม้า
อ๋อที่เขาจูง
ไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้ออกจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ กำลังจะไปแม่สายต่อ หลังจากไปดูวัด ไปดู พิพิธภัณฑ์อาจารย์ถวัลย์มา เรียกว่าสวยงามสมคำล่ำลือจริงๆ เดี๋ยวไปเจอกันแม่สายครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เหงาเท่าดาวอังคาร EP นี้พวกเรายังอยู่กันที่เชียงรายนะครับ และจะเดินทางไปต่อ เพราะว่าเราจะไปตามหาลมหนาวและทะเลหมอก และวันนี้จะเดินทางไปที่เชียงแสนกัน จะลากเสียงทำไม ระหว่างทางที่ผ่านมานะครับ จะเห็นสถานที่สำคัญสวยงามเยอะแยะเลย อย่างเช่นที่ผมเพิ่งผ่านมาก็จะเป็นวัดพระธาตุผาเงานะครับ ด้านในก็จะมีสกายวอล์กเป็นจุดชมวิว แล้วก็น่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของที่นี่ด้วย จากตัวเมืองเชียงรายนะครับ เรามุ่งหน้าที่จะไป บริเวณสามเหลี่ยมทองคำก่อน โดยใช้เส้นทางตาม Google Map ระยะเวลาก็ประมาณ 54 นาทีก็มาถึง เส้นทางค่อนข้างง่ายครับ ขับรถง่าย แต่วิวสวย แล้วก็ก่อนที่จะถึงตรงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย มันจะเป็นถนนเส้นเลียบแม่น้ำโขง ผมว่าสวยมากๆ มันเป็นวิวที่สวยงามอะ มีพระพุทธรูปด้วย ยาวมากเลยเส้นเนี้ย ฉันจะ บอกแแล้วคนไม่ใช่อยู่หาดใหญ่ แต่คนในใจ แล้วพวกเราก็มาถึงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าจุดชมวิวสามเหลี่ยมทองคำเราก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะครับ ที่ ดูแล้วโดดเด่นเลย ผมมาดูตามข้อมูลทีหลังก็จะทราบว่า เป็นพระพุทธ นวล้านตือพระเชียงแสนสี่แผ่นดิน อันนี้ก็เพิ่งไปดูข้อมูลมาทีหลังนะครับ เรามาถึงช่วงเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆแล้ว ก็ ทั้ง สามคนก็ค่อนข้างจะ เริ่มจะหิวกันแล้ว ก็เลยเดินเที่ยวตรงนี้ได้ไม่นาน คิดว่าน่าจะต้องไปหาอะไรกินกันก่อน
在10年前，这个地方的毒贩遍地，其中有个毒贩呢叫沃康，因为他的一些事情啊，导致13名中国人被害，推到了这个湖里面。后来的话，咱们中国政府的话呢，也来了一些
ที่เราเห็นข้างหน้าเป็นสามเหลี่ยมทองคำ ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย จากการหาข้อมูลจากคนแถวนั้นนะครับ ก็น้องๆเขาแนะนำว่า ร้านนี้เด็ด ก็เลยต้องมาลองดู ผลปรากฏว่า สุดยอดครับ เด็ดจริงๆ อร่อยจริงครับ ทั้งราคาดีทั้งให้เยอะแล้วอร่อยด้วย มีทั้งส้มตำ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีทั้งอาหารตามสั่ง แนะนำครับร้านนี้ อีสานแซ่บเวอร์ เติมพลังกันเรียบร้อยแล้ว เราคุยกันว่าตกลงเราจะเดินทางกันไปที่เชียงของก่อน เพื่อไปหาที่พักและก็ลานกางเต็นท์เพื่ออาจจะมีลานกางเต็นท์บริเวณแถวริมแม่น้ำโขงให้ลองดูครับ คือทริปนี้พวกเราเปลี่ยนแผนกันค่อนข้างบ่อยก็ตามสถานการณ์ เพราะว่าทางบริเวณที่เราอยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำเนี้ย มันไม่ค่อยจะมีลานกางเต็นท์ที่มันตอบโจทย์อะคือพวกเราอยากจะแคมปิ้งอยากจะกางเต็นท์กันเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างดี ก็เลยต้องเดินทางกันต่อครับ เส้นทางจากบริเวณสามเหลี่ยมทองคำมาถึงเชียงของนะครับ จะมีผมดูตาม Google Map นะมันจะมีให้เลือก 3 เส้น ผมเลือกขับตาม Google Map เส้นที่แนะนำอ่ะ มันจะระยะเวลามันจะประมาณชั่วโมง 23 นาที ก็น่าจะเป็นเส้นที่ใกล้ที่สุดแล้ว แล้วก็เส้นทางก็เป็นเส้นทางที่สวยงามอีกแล้ว ผมมักจะเพลินกับถนนกับเส้นทางกับการถ่ายภาพ กับอะไรพวกนี้เยอะหน่อย แต่ว่าต้องคอยเกรงใจคนอื่นที่เขามาด้วย เพราะว่า พอเรามองข้างทางเยอะ พอเราเพลินกับวิวสวยๆเยอะ มันก็จะทำให้ขับรถช้าลง ก็ต้องฝากขอโทษคนอื่นๆไว้ที่นี้ด้วยนะครับ
ด้วย โอ้ยดูดิ โอ้อื้อเลยครับ มันมีต้นไม้สีแดงด้วย ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ สวยอ่ะ สีแดงตัดกับท้องฟ้าสีฟ้า มันมีไฟไหม้ป่า ควันขโมงเลยบนภูเขาครับ ทางขึ้น ผาตั้งครับผม
จากเชียงของนะครับ เป็นอำเภอที่ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขง แถวนั้นก็จะมีพวกรีสอร์ท มีที่พักค่อนข้างเยอะแหละ แต่พวกเราหาข้อมูลกันอยู่พักหนึ่ง ปรากฏว่าไม่เจอลานกางเต็นท์เลย ก็เลยตัดสินใจกันว่าจะตรงไปที่ดอยผาตั้งเลยดีกว่า แต่ก็โชคดีที่เราอยู่ตัวเมืองเชียงของเนี่ย มันจะมี ของให้ซื้อ มีของให้เราเก็บเป็นเสบียงได้ค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะที่โลตัสเชียงของค่อนข้างเจริญครับที่นี่ และจากนั้นก็เดินทางไปดอยผาตั้งกันครับ
มีความวิวเป็นถนนลอยฟ้า
จากเชียงของถึงดอยผาตั้งก็ดูทาง Google Map นะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที ซึ่งก็ไม่ เรียกว่าไม่นานเลย ขับรถกันแป๊บเดียวก็น่าจะถึงแล้ว เดี๋ยวไปดูชมวิวบริเวณข้างทางนะครับ ผมว่าถนนที่นี่ค่อนข้างชันและแคบ เป็นบางช่วง
ตรงนี้มีป้าย ยินดีต้อนรับบ้านผาตั้ง หมู่ 14 ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย สูงอยู่นะ สูงอยู่เด้อ จากตรงนี้ก็อีก 7 กิโลครับ โอ้ยทะเลหมอก ผาตั้ง
โทรถามแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวคุณวงเวียนหาเลยครับ
พวกเราได้ลานกางเต็นท์บริเวณ จุดกางเต็นท์โครงการหลวงดอยผาตั้งนะครับ ซึ่งก็จะตั้งอยู่บริเวณตีน เรียกว่าตีนจุดชมวิวเลยแหละ สามารถเดินขึ้นไปแล้วก็ไปยังจุดชมวิว 102 103 104 ได้สบายๆเลย วันนี้ที่พวกเรามาคนค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาสักเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่าผมว่ามันดีมากๆอะ work มากเลยตรงเนี้ย
มันจะติดมัน
ฮะ
ก็นั่นน่ะสิ
นี่เรียกไปตรงนี้หน่อยได้ไหม
เลือกไปข้างหน้าเหรอ
เอาตรงนี้ไหมพี่จ๊อดตรงนี้ไหมหรือว่าตรงไหน
ตรงนี้เพราะว่ามันต่อเลย
ถึงตอนนี้ขออนุญาตกางเต็นท์ประมาณ 30 วินาทีนะครับ เพราะผมกำลังเห่อกับบ้านหลังใหม่ของผม ก็คือเจ้า Nature Hike Monka 20D เพิ่งถอยมาใหม่สดๆร้อนๆเลย กะว่าจะมาขึ้นบ้านใหม่ที่นี่แหละ
ดินแข็งใช้ได้ โอ้ วางเชือกไปแล้วเนี่ย โอ้เชือกสีเขียวเนี่ย
ผ่านระเบิด
มองไม่ค่อยเห็น หายไป 2-3 เส้นเลยเนี่ย
และนี่ก็คือแคมป์ของเรานะครับ หลังจากที่ กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูลานกางเต็นท์กันครับ ผมว่าที่นี่ค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถกางได้ค่อนข้างเยอะเลย และที่จอดรถก็ค่อนข้างดีมากๆ มีห้องน้ำให้เข้าอยู่2จุด ฝั่งที่ใกล้พวกผมก็จะเป็นห้องน้ำของคนพิการ แต่ก็สามารถใช้ได้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อยู่ออกไปทางที่จะเป็นร้านค้า ส่วนร้านค้าแถวนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทุกอย่าง พร้อมเลยทีเดียว ใครที่ขาดตกบกพร่องอะไรก็ สามารถมาหาดูกันได้ที่นี่เลย แต่อย่างหนึ่งที่ไม่มีเลยก็คือหมูกระทะ พวกเราก็มองหาหมูกระทะกันอยู่หลาย หลายจุดหลายที่ แต่ก็ไม่มีขายนะครับ ข้างๆเต็นท์เราเจอคุณลุงกับคุณป้านะครับ มาด้วยกัน2คน เล่าให้ฟังว่า ได้ขับรถมาเที่ยวกัน2คน มากันเป็นเดือนแล้ว มากัน หลายวัน มากันแบบแกคือไปเที่ยวกันเรื่อยๆอ่ะ ไปเที่ยวกันหลายจังหวัดหลายที่เลย ผมละอิจฉา2คนนี้มากจริงๆ ไม่รู้ว่าถ้าผมแก่ตัวไปแบบ คือคุณลุงกับคุณป้า จะได้มีโอกาสมาเที่ยวแบบนี้บ้างหรือเปล่า น่าอิจฉามากๆเลย ความผิดพลาดของผมอีกอย่างหนึ่งวันนี้คือ ลืมอาบน้ำครับ ไม่ใช่ลืมหรอก คือมัวถ่ายรูปจนเพลิน เพราะว่าแสงสวย ดวงอาทิตย์กำลังตก กำลังถ่ายแคมป์ถ่ายเต็นท์ แล้วดวงอาทิตย์กำลังตกมีแสงสีแดงๆ มันสวยมากจริงๆ ทำให้ผมลืมอาบน้ำแล้ว ฟ้าก็มืด เสร็จแล้วทีนี้ก็ อย่างว่าครับ อากาศหนาว หนาวมากๆ และบอกก่อนว่าที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นนะครับ ทรมานจริงๆ ก็เป็นบรรยากาศแคมป์ยามค่ำคืนของพวกเรานะครับ น้องมิ้นก็ เดิมครับ ลงมือทำอาหารทำกับข้าวกินกัน เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างหนาวมาก แต่ก็โชคดีที่มีน้องๆ สองคนเดินมาถามว่า
แคมป์รอบ
จะรับฟืนไหม
ชุมนุมรอบกองไฟ
ตอนแรกก็คิดชั่งใจอยู่ แต่เห็นแคมป์เต็นท์อื่นๆเขาเอากันทุกเต็นท์เลยก็เลย เอาด้วย ก็สรุปว่าคิดถูกมากๆ เพราะว่ากลางคืนมันหนาวจริงๆ
ตอนนี้กี่โมงนะ
ถ้าไม่มีกองไฟเนี่ยผมว่า คงอยู่ไม่ได้แน่ๆ
ขณะนี้เวลาสองทุ่มสิบห้า นาที อุณหภูมิเท่าไหร่นะ
ตอนนี้นะ
อุณหภูมิ 9 องศา
ดอยผาตั้ง เก้าอยู่
หนาวจัด ไปขึ้นดอยผาตั้งกันครับ
เมื่อคืนหลังจากกินข้าวกินอะไรเสร็จกัน นั่งเล่นกันอยู่ได้แป๊บหนึ่งก็ต้องรีบเข้าเต็นท์นอนครับ เพราะว่าทนอากาศหนาวกันแบบไม่ไหว ผมมาเช็คดูอีกทีหนึ่งตอนช่วงประมาณ ตีห้าถึง6 โมงเช้า เราเจออากาศต่ำสุดอยู่ที่ 4 องศา สุดๆจริงๆ
ขึ้นบันไดนี้แล้วก็เลี้ยวขวา ขอบคุณครับ ขึ้นบันได ผาบ่องประตูลักแห่งขุนเขา มืดตึ๊ดตื้อ
ที่ดอยผาตั้งนี้จะมีจุดชมวิวที่สำคัญสำคัญอยู่ 3 จุดนะครับ ก็คือเนิน 102 103 และก็ 104 พวกเราตั้งใจจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่เนิน 102 แต่ยังไงไม่รู้ผมผิดอีกแล้ว เดินขึ้นผิดเนินครับ คือตอนขึ้นไปก็ถามแม่ค้าแล้วถามแม่ค้าบริเวณตรงร้านค้าแล้วแหละ ว่าเดินขึ้นบันไดเสร็จขึ้นไปให้เลี้ยวขวา มันจะเป็นทางดินให้เดิน แต่ผมเดินขึ้นไปแล้วมันค่อนข้างมืด ก็เลยเดินขึ้นไปจนสุดจนเจอพระพุทธรูปผาบอง ซึ่งดูแล้วก็สงสัยอยู่ว่าตอนแรกมีคนเดินขึ้นมาก่อน แต่ก็ไม่เห็นใคร ก็เลยเดินลงไปใหม่ แล้วไปขึ้นอีกเนินหนึ่ง ก็ยังผิดอีก สรุปแล้วผมต้องเดินขึ้นเนิน 102 อีกครั้งหนึ่ง เช้านี้ผมได้ 3 เนินครับ เดินคนเดียวด้วย
ดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้ว สรุป เรามาผิดยอด เดี๋ยวตามเพื่อนวินกับเพื่อนหนุ่มไป อีกยอดหนึ่ง คนละเนินกันครับ แต่ก็สวยทุกเนินนะ ไป เดินกันต่อหายเหนื่อยดูทาง กล้องมองไม่เห็นเลย สวยเวอร์เดินก่อนครับ เส้นทาง เอาเรื่องอยู่ สรุปแล้ว ขึ้นผิดยอด เขาบอกยอดโน้นสวยกว่า เดี๋ยวดูโน้น มันจะไปทันไหมเนี่ยเฮ้ยเดินต่อครับตรงนี้ช่องผาขาด อันสวย โอ้ช่องผาขาดก็สวย ไปต่อ อีกนิดหนึ่ง
อ๋อจริง อันนี้102เนี่ยป้ายบอก กูว่ากูมาถึงแค่ตรงนี้ กูเลยเข้าใจว่า103
ต้องบอกเลยว่าสวยครับ สวยมาก สวยแบบเหนื่อยๆ สวยแบบพูดอะไรไม่ออก สวยแบบ ชื่นชมด้วยสายตาของเราเองจริงๆ
มี ผาเลย
ไปช่องผาขาดไหม
เฮ้ยยังพี่ไปมายัง
ไปแล้วที่
เออ บอก
สวยเหมือนกันนะ
เออ
เป็นแบบช่องพอดีเลย
ผมว่าจะมาตรงนี้ก่อนแล้วว่าจะค่อยๆตามไป
เดี๋ยวกลับก็ลงได้
เขาบอกว่ามันเป็น แม่ค้าบอกว่าจะมีวัดอยู่
ไปมาแล้วตั้งไงก็ต้องลูกแม่ขึ้นอีกเลย
อืม หมอกลอยเต็ม
มาถึงแล้วเนิน102
อย่างนี้นะช่องเมื่อกี้
ฮะ ใช่
ต้องถ่ายอย่างนี้
อุ้ยเมื่อกี้เห็นแสงสีแดงตอนที่กำลังจะขึ้นอย่างสวยอะ
ถ่ายอย่างนี้ก็สวย
เออไปถ่ายดิ
ใช่ เนี่ยตอนลงเขาไป
อืม
ทะเลหมอกยังเต็มเลย อันสวย
โอ้ ดูหมอก และนั่นก็เต็นท์เรา เห็นอยู่ไกลๆ
พยายามให้ร่างกาย
โอ้ยป้าจันยังอยู่ หลังจากที่พวกเราชื่นชมกับพระอาทิตย์ขึ้น บนหุบเขาและทะเลหมอกที่สวยงามจนชื่นใจ เต็มที่แล้ว ผมกะว่าจะปิด EP นี้ ตรงยอดเนิน102 นี่แหละ แต่พอดีผมถ่ายวิดีโอเก็บเพิ่มเติมช่วงที่กำลังเดินลง ผมว่าตอนเดินลงมันสวยครับ มันก็สวยมากๆเหมือนกัน แถมยังได้เจอ คนที่เขาแบบขี่ม้าขึ้นมา ผมว่ามันอันซีนดีนะ ขี่ม้าขึ้นดอยมาชมทะเลหมอกบนจุดชมวิวของดอยผาตั้ง เป็นอะไรที่แปลกและก็ไม่ เห็นจะมีที่ไหนที่เขาทำแบบนี้ น่าสนใจครับ
ไปครับ
นั่นน่ะลานพระเดินไป
ลานพระผมก็ไปมาแล้ว
เออพูดผิดจะดีพี่เจ้าไปถามมา
ขึ้นลานพระเสร็จลงแล้วมาขึ้นตรงนี้ ลงแล้วมาขึ้นตรงนี้
เขาบอกว่ามาทางนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไล่เก็บไปทางนู้นเนี่ยผมถามเขา ถามไม่ค้างนะ
เอาแบบนี้
อืมอืมอืม แบบไหน อือฮึ นี่นะ ทำไมกล้อง พี่จอยกับกล้องนี่คนละเรื่องเลย
GoPro สีสวยมาก อุ้ย
คนละเรื่องกับผาหนำใจนะ อันนั้นต้องเอาตูดลง
ที่ไหนครับ
พอกับจ่าโบเลยจ่าโบก็ถลายลงเอาตูดลง
เออใช่แต่มันแออัด
หมาหนำใจก็ปีนอย่างนั้นอะยอดแหลมๆแบบนั้น
หิน อย่างนี้
เมื่อกี้ไม่มีลมตรงนี้มีลมช่องลมพอดี
ไม่เอาลมได้ไหมโหหนาวอีกแล้ว พอมีลมก็หนาว
ตอนขึ้นเนี่ยเอาเรื่องตรงนี้
อืม แต่ยายยังไม่บานเลย เป็นตุมๆ ว้า เก่งมากเลย <laughs> ตอนนี้กำลัง เดินลงค่ะ
นี่ไงม้ามาแล้ว
คืนนี้ไปหาโฮมสเตย์นอน
เออ
ตื่นตี 3 ไม่ไหว
นี่ไงน้องม้า
น้องม้า
มีมาด้วย
เออ
น้องม้า
มันที่ก็จู งั้น
ไม่เป็นไรค่ะ
คิดค่าบริการยังไงครับขี่ม้า
ตื่นเต้นไหมคะ
กลัวมากเลยตอนเดินขึ้นมา
<laughs> เนาะเนาะมันน่ากลัว
แข็งแรง
อู
เอ้อ
ขนนิ่ม
เหมือนจะสบายแต่เก่งจนเหนื่อย
นี่แต่เดินเหนื่อยกว่า
โอเค
ขี่ม้าดีแล้ว
เออ ตื่นเต้นอยู่แล้วดูดิ เสี่ยวไหมคะ
ขี่ม้าสนุกไหมครับ
แต่ตอนนี้รู้ละ คือต้องเอนไปตาม เออต้องตามม้า
ไอ้ขนมอันเนี้ย
ขนม
กลมๆเนี่ย
กลมๆ ไม่ใช่
น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก
ไข่ที่อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
เติมแรงกันหน่อยครับ เอาไม่ค่อยหวานครับ หวานน้อยอ่ะ
เอาหวานเอาหวานมากแก้วหนึ่งครับ
หวานมากแก้วหนึ่ง
เอ้ยหวานเออหวานมาแก้วหนึ่ง
เติมพลังกันก่อนครับ
ไม่ทันแล้ว
พวกเราขอปิด EP นี้ ด้วยน้ำเต้าหู้ร้อนๆ และปาท่องโก๋อร่อยๆ จากร้านขายบริเวณแคมป์ของเรา สุดยอดครับ อากาศแบบนี้กับน้ำเต้าหู้ร้อนๆ และเดินชมวิวมาเหนื่อยๆ มันดีงามจริงๆ EP หน้าจะพาพวกเราไปเที่ยวกันที่ภูชีฟ้าครับ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่มาก และขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ